สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เป็นการนำเสนอนะครับผมการย่างเห็ดไข่นะครับ ของบ้านกกอกครับอาหารที่อร่อยที่สุด
น้ำมันสักสองลิตร
ฝากเอ้ยเอาน้ำมันน้ำมันเบิ้ลน่ะ กินน้ำมันมันละเหม็น พี่รันสวัสดีค่ะมานานหรือยังนะครับผมเอาทักทายกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อป้าพิน สวัสดีค่ะหนูตื่นปุ๊บคว้าโทรศัพท์เลยนะครับผมเออคว้าโทรศัพท์เลยคุณรอมสวัสดีครับ พี่รันนะครับ น่าชิมจุงนะครับ เมนูเด็ดนะจะบอกให้คุณโอ๊ตนะ อยู่เชียงใหม่ก็มีเยอะนะครับเชียงใหม่
โอ้ยนอน
อืมอืม
วันดีขนาด
แนนซี่อาจอยู่ไม่นานเพราะยังง่วงอยู่เลยครับผมเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
นี่นี่นี่
ไปไปนาไป
ย่างเสร็จแล้วนะพ่อน้องนี่ย่างเสร็จแล้ว
ไปเราไปนาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวให้ไป
อาหารเลิศรสของบ้านกกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้องอร่อยที่สุด
ไปเราไปเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวให้เนี่ย เอาเอาเอา
อาหารอยู่ต่ำๆนะครับ แต่
โอ้ยเลยจีเลยไข่เนาะ
ราคาภัตตาคาร
หอมไป
บักถอย
โอ้
อืม
บักถอยที่เห็ดไข่นะ
เมื่อยหัวเม็ดไข่บ่
อืม
ได้
ตกแล้วกา
ตกกันนี่ตกแล้ววานี่เอาน้ำมันนั่น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเฮือนทา
ตกวานี่แล้วอ่ะ
เรา
ตกได้ก็แรกกับบัดนี้จ้าคำตกวันนี้นั่น
น้ำไม่ได้บอก
ชูบใช่หลายวานี่กัน
หนูก็มีผัวไม่ได้ชุบดอกปีนี้
โง่ บ่เป็นนางสิบ่ล่ะ
บ่
เพื่อ
ปีนี้น่ะไม่ได้ชุบน้ำต่อน้ำบ่แพ้
เยอะ
โดย ฝนตกแห้งเด้อช่วงนี้ฮะ
ทางข่าวกันตกแท้ๆอย่างว่าว่านี่ข้อได้ทุบน้ำใช่เลยโอ้ย
ต้มสกุลบ้านต่างห้อยตกแห้ง
อืม
ตั้งเขาน่ะตกหลายกว่าเฮาได้เด้อลุงเอ้ย
ทางเฮากันยังนะตก
บ่
แล้วว่าตกก็ยาเราขัดกากาคอยาวก็ห้ามตก
บ่
เออ
เอานะครับ
กาคอยาวแล้วนั่นกันตก ตกลงมาค่อยหลำ
เอกเมืองลุงสวัสดีค่ะนะครับผมอ่าหวัดดีหวัดดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ แม่
ไม่เงาไฟมาได้ไข่นะ
เออ
เออไฟเออไฟไหม้หลายก็มีเชื้อแต่มัน
มันไม่เป็นตะกินมันขม
อืม อืม
เออ
เอาแบบพ่อมันมาดเนี่ย
อย่าอย่าว่ามันมาได้ได้เมื่อไข่ มันก็คือกินดิบได้จี้กับกินดิบมันคือเดียวได้
<laughs> บ่คือ
มันเมา
เดียวบ่ เมาอยู่บ่
เมาแล้ว
นั่นเห็นบ่ มันแห้งๆในจักหน่อยหนึ่งเนาะ
เออ
เออนั่นอีแม่นี่เอาแห้งๆหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็จะจะเหย้าเด้อเว้ย
เออมาเฮ็ดพริกผู้ดียุบยุบยุบมากินก็เบื่อแล้ว
เออเอ็ดคือเสือร้องไห้นี่
อ่า
เบื่อเนาะถ้าเอ็ดคือเสือร้องไห้นี่เนาะนั่นอีเบะ
เบื่อ ให้มันชุกทีได้คักแน่ให้มันดี
เออเออเมีย
นั่น
นั่น อีลุงนั่นนั่น
อันกินดิบก็จะนึงไหน
บ่
เออกินดิบก็เป็นอยู่
เออเออ
ถ้าว่าหนูบ่เบื่อบ้าไปจี้แต่ไทยมันเป็นคือคนไทยแล้วมัน มีสั่งมันมันสั่งมันพอดียุบยุบไปนั่นนะ
นั่น เมาเฮ็ดว่า
เมาแล้วอ่ะ
เออว่ามันมา ว่ามันมาเมาอันนั้นได้เฮ้ยอืมคือคือคือชนะ
เออ
ลุง เราเอาให้ไปป้าดูเนาะอีลุง อีลุงเล่าถ้าไปป้าดูนะเราหูจัก เมาแต่มีแห้งบ่ลุง
นะ
เมาเมาเฮ็ดไข่มีค่อยเมาแห้งกระดอบ่
เออบ่บ่บ่แห้งก็มาหักหา
โอ้
หักได้ครับลูกหลวงหักไปสั่งแล้ว
อ่าเดี๋ยว
นี่แห้งแล้วเอาไปโรงพยาบาล
เออ คำบ่อันนั้นครับคำตามธรรมชาติเฮาสิเมื่อเฮ็ดเนี่ยขุดคุมทางไขคอเขาว่า
เออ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 
แล้วมันมันดันขี้ดินดูดเบิดแล้วเอาขึ้นมา
เลย
หากยาถมแน่นะบ่
อย่าถมแน่นนะ <laughs> แน่นมันน่ะหายเจอไม่อ้อ
เออเฮ็ดพอดีอยู่ๆอยู่เนี่ยมันดินก็ดูดแต่เบิดแต่อันความเบื่อเฮ็ดนะ
โอ้
ตามโบราณแต่เก่าว่าให้พังเนาะครับเขามีเฮ็ดแต่เครือมันมีแต่เบื่อคือว่าล่ะ
เออไม่ได้เบื่อจักเทื่อ
เออ
เออเออเออ
แต่พูดแน่บ่ให้เบื่อก็ดีแล้ว
เออแม่นอย่าเมื่อหลายๆเป็นของห้าฟองนะครับผมป้าพินนะครับ
บ่เห็นว่าอันนี้นะ อัน
อ่าที่ป้าพิน
ลูกไผ่แกงปีให้แม่ย่ากินนั่น
ที่เก่งขึ้นทุกวันนะครับใช่ใช่
แม่ย่ามาห้ามโอ้ห้ามไก่แล้วจนตายแล้ว อีอีได้ไป ให้คนบนบ้านมาหามก็ไม่ได้ลูกไผ่ก็หามเลยโทษติดเดียวตายกันเดียว
บ่
เอาอันนุมันลูกไผ่แกงปีให้แม่ย่ากินนะนะแม่ย่ามาตาบอด
เออ
มาชิ้นอย่างมันยากแท้เลย มาลูกชายมาเลยโอ้ยแม่เจ้ากี่ปีเงินหาข้างเราจนตาย
โอ้ ไปหาซอนไม่ได้เพลอ ได้ปิงแบบนี้เอาปิง
ฮะ บอกมันอยากมาอยากเฮ็ดใช่ไหมนะนะ
โอ้เพิ่นจะ
ไม่ยาตาบอด
เออเออเออ
เออมันก็บาปแล้วก็
โดย
บาปเลยโจ้ ตามหูก็หูยังบ่แล้วแล้ว ตายไปเป็นลูกเขาแล้วลูกเขาก็ห้องกูหูกู
โอ
มันกู้หูบ่ละมันหูอันหูลาวตามบ่แล้วเด้
โอ้โอ้ โอ้ย
นี่กู
มัน
บาปมันนะ
มีตำนานตัวนี้ กูฮูยังมีแล้วเนาะ
เออมันมันมันนี่หูก็ยังบ่แล้วหูก็ยังบ่ได้กู้มันตายไปเป็นลูกเขาก็กู้หู
เออกูฮูกูฮูอยู่หั่นโดยบาด อย่าให้น้ำหยดพ่อแม่พี่น้องนะอย่าให้น้ำหยดให้
มันอยู่น้ำแม่น่ะมันนอนนั่นน่ะ
มันแห้งๆก่อน
มาเกิด
อ้าว
หมาน่ะมันนอนนั่นน่ะ
โอ้มันสบายเจอเธออยู่กับอีเบเทาไหนวะ
อืม
เอานะครับผมขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ